สวัสดีค่ะ มากินส้มตำกันเด้อมื้อนี้เห็นบ่ ตำแซ่บๆตำเองเด้อ นี่เม็ดกระถินน้ำบ้านเฮาเอิ้นผักเกษตร คิดอยากใส่ถั่วงอกใส่หอยพร้อมเด้อนี่ หอยมาตั้งแต่พุ่นเด้อค่ะ หอยมาตั้งแต่ศรีสงครามน้องเขามาฝาก ก็อยากกินแบบตำบักหุ่งแซ่บๆก็ลูกเสหลามามาลูกเสหลามานี่มานี่
สวัสดีคือ
สวัสดีครับ เสหลาก็กินเก่งๆเด้ ไง ขยับมาอีกหน่อยลูก เออยืนอย่างนั้นแหละ ยืนหน่อย ขยับมาอีก
อร่อยแซ่บอีหลีเด้อครับ
อร่อยใช่ไหมแซ่บไหม กินเป็นตาแซ่บเสร็จแบบนี้ไหม เอา
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
มานั่งกับแม่ไหมมานั่งตักแม่ได้ไหม มามามา มานั่งด้วยกันนี่ แซ่บ <laughs> แซ่บดิ
อร่อย มากินด้วยกันนะครับ
ผู้บ่าวไปขี่รถหลายเนาะ
กินอะไรกันน่ะ ส้มตำ แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ เหมือนเดิมนี่ ยกจาน
คุยกับใคร
สอน ต้องแบบดินเนี่ยเขาแซ่บมาให้เกลือ บ่ล้าบ่
แซ่บอีหลีเด้อครับ มากินน้ำกันครับ
อยากกินกินอะไรก็กินเลย
แซ่บบักคัก บังบัง
บักทั่ว กินป่ะนี่ แซ่บเด้ กินมาถั่วงอกมันจะได้ชอบเผ็ด กินผักหลายๆ มื้อนี้บ่ใส่มือเลยค่ะ มีขั้นซิด หนึ่งตอนปลาแดก ใส่น้อยหนึ่ง ขึ้นอยาก ร้านนั่งอยู่ไปใส่ <laughs> เห็นปลาแดกดิบลุกขึ้น <laughs> มาไม่ต้องไปนั่งอยู่นี่แหละ
น้ำอะไรที่รักงาน
อืม
แซ่บบักคัก
บังลาบังลารอเลยไผอะ
แล้วในพ่อ
น้องบัว แม่คือผู้ให้แต่จ้ะ
แม่น่ะ สวยเหมือนลูกสาว
หรอ เก่งจังเลยอะ
ขออนุญาตไปกินน้ำก่อนนะฮะ
ตึงเผ็ดตึงแซ่บไปกินน้ำเมื่อกี้นี่
อร่อย แซ่บอีดีด้วยค่ะ
เหรอ กับแบบนั้นนี่
อ่านขีดการบ้านครูให้มาเฮ็ด กินตำบักหุ่งน้ำมันตาสิสว่าง มันค่อยสิบ่เหงานอนว่า แม่นบ่ล่ะ
มาครับ
อืม
ทำอะไรกันนะ
อร่อย
แม่ ต้องตามพริก
โอ้ย
กล้องตกกล้องตก
กองตกกองตก มือใหม่หัดถ่ายหัดเฮ็ดคลิปเลยค่ะ
ชิคกี้ พี่
เวลาพาแม่ไปเสริมดังเลยมีเงินเนาะ ดังคือแม่ผม
บิ๊กไบค์ไม่สิ
ไม่ต้องเสริมหรอกเอาเหมือน
บิ๊กไบค์เมื่อวานพี่เล่น นั่นแหละพี่ไปเจอคนทำบักเห็นไหมอันนี้เอา อะไรอะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยถึงตำบักหุ่งซ้ำจบเนาะ
ทำไม
จบไหม
เอาแม่ทำไมแม่เป็นแบบนั้นล่ะ สวยยังไง เนี่ยมันมีคนทำบั๊กพี่ก็ไปยิงคน